ไปเดี๋ยวแบตโทรศัพท์หมด
มาวอล์กกันค่ะทุกคน อย่างแรกเดินกันเลยค่ะ
เนี่ย มาชักช้าอยู่ได้
แม่สั่งให้เราไปกันเลยนะคะ ไปเอาน้ำค่ะ ไปกันเลยค่ะ ลงบันไดกันเลยนะคะ โทษทีที่มืดนะคะ เพราะว่าเรามาอยู่โซนบันไดมันก็มืดอยู่ดีค่ะ ไปเอาน้ำกันเลยค่ะ เอาน้ำเสร็จแล้วค่ะ เดินขึ้นไปกันเลย ใกล้ถึงข้างบนแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ เปิดประตูกันค่ะ
ไม่ทำหนูไม่
แล้วไปที่นอนกันเลยค่ะ นี่ที่นอนของเรานะคะ เดี๋ยวเอาผ้าออกกันเลยค่ะ กันเลยค่ะ ห้องนอนเราเป็นแบบนี้ค่ะ
มันเป็นอันนี้ของ
มาจัดที่นอนกันเลยค่ะ เอาของออกก่อนนะคะ
โอ้ยใครออกจากระบบแม่เนี่ย
แล้วจากนั้น
อันนั้นเนยนุ่นเนยทำ
เนยมานี่ดิ
อันนี้เป็น ตุ๊กตาที่เราได้มาจากของจับรางวัลนะคะ
ดูด้วยดิ
เอาหมอนมาอีกค่ะ
ดูด้วย
เอาอันนี้ก็เก็บกันเลยค่ะ เรียงตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นที่ทุบหมอนก็จะไว้ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผ้าห่มก็วางไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปเอา พัดลมกันเลยค่ะ หันมาให้โดน เรานะคะ โดนทุกคนที่นอนด้วย เสร็จแล้วค่ะ ต่อมานะคะก็เดินกันเลยค่ะ ไปที่โต๊ะของแม่ค่ะ
เนยรู้ปะ
โต๊ะแม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูที่ แต่งตัวของเรากันเลยค่ะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าของพวกเรานะคะ
เนยได้ของใหม่
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่แต่งตัวของเราค่ะ แต่เรา
แล้วก็บอกว่าอันนี้ของแม่ของน้อง
ต้องสลับกันแต่งตัวค่ะนั้นมาเก็บกันเลยค่ะ รองเท้าเราก็จะอยู่นี่นะคะ มากวาดกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นรองเท้าที่เราแกะอันแรกค่ะ นี่รองเท้าสองคู่นี้นะคะ ส่วนคู่นี้เลย นี่เสร็จแล้วก็วางกันเลยค่ะ เราจะเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ ต่อมาไปเอาเดี๋ยวต่อ EP 2 นะ
มันก็บอก
เป็นการละเล่นค่ะ บ๊ายบาย EP 2 ก็มี EP 3 EP 3 ก็มี 4 นะคะ